เอาอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่าอยู่หลายมื้อเด้เนาะ บ่ต้องเปลืองค่ากับข้าวได้
คิดฮอดลูกก็โทรเว้าในโทรศัพท์เด้อ อีกสี่ห้ามื้อพุ่นใดเพิ่นสิได้เมื่อ อ่าเพิ่นบ่ให้เมื่อง่ายเด้ มันบ่ดีบ่เซาเนาะได้มาแหละ
หกสิบแปด
พอบ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
บ่ฮอดท้องเปปานนี้นะคันว่าท้องแน่นๆน่ะสิได้อยู่
หกสิบห้าเนาะ
อืมนะรุ่นน้ำกันอีกคืนนึง โอ้โหยังเนาะ โอ้ทางน้องเพิ่นโอ้หนาวบ่ล่ะ หนาวแห้งเนาะพี่น้องเอ้ยป้าผ้าห่มแหละหลักๆเลยนี่เนาะเอาเจ้าเอามาเบิดแล้วผ้าห่มผ้าหยังเนาะ อ่าเป็นหมอนผ้าตุ้มผ้าแพรอยู่นี่ครบเบิดเลยเนาะ อ่ามื้อนี้อาจจะได้นอนนำ เผาทางอาหน้าสาวบ่ เผาทางหน้าสาวพี่น้องเอ้ยเป็นลานอันนี้ก็เนาะอ่าทางน้องใบนี่มาบ่ได้พี่น้องเอ้ยอันนั้นก็เราไปชอบเบิ่งทางน้อง น้องหลายคนน้องบิ๊กแล้วก็น้องน้องอีกสองคนอีกเนาะ อยู่น้ำกันพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ มาต่อกันบัดนี้พี่น้องเนาะหลังจาก เราได้พาเพิ่นมาแล้วก็ถือว่าผ่าตัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็มาเอาคำตอบนำกันบัดนี้ อ่าเป็นจังใดเนาะอาการแล้วก็เบิ่งที่พักที่เซานำเนาะห้องนอนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นจังไดเนาะผู้แซงก็ซื้ออ่าแนวอยู่แนวกินแนวอยากนี่แหละพี่น้องเอ้ย กับข้าวกับน้ำนี่แหละเป็นน้ำเป็นในเนาะ อืม แล้วก็มีจำนวนปลากระป๋องจำนวนหนึ่งแก๊สพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าร้อยกระป๋องนั่นแหละ พอดีแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่นอนอยู่นี่หลายมื้อเนาะ ถึงเทื่อบ่ได้ไปกับข้าวนะมันอากาศมันหนาวก็ได้ปลากระป๋องพาได้แกะกินเลยเนาะ โดยอ่ะจังไดก็สำหรับ เคสนี้พี่น้องเนาะ บ่เสียงก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางแม่ใจดีอยู่ทางแคนาดาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่ได้วางใจให้ทางบ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะอ่าจังใดก็ขอให้แม่อยู่ทางต่างประเทศอ่าปีใหม่นี้เนาะใกล้สิเข้ามาฮอดมาถึงแล้วหรือแค่บ่กี่มื้อกี่วันเองพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจังใดก็ลูกหลานนี่ก็บ่มีหยังที่จะตอบแทนเด้อมีแต่คำอวยพรใส่ให้แม่เนาะและภายในครอบครัว และก็ทั้ง เอฟ ซี พี่น้องเนาะเข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจทางบ่เสียงและก็ทางทีมงานเฮาตลอดมา จังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจเด้อธุรกิจการงานอ่าเข้าปีใหม่นี้เนาะก็ขอให้ราบให้รื่น ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเนาะ สาธุพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้พุ่นแหละ ขนเครื่องลงไปก่อนหรือว่าเฮาไปเบิ่ง ก่อนเนาะเดี๋ยวจังมาขนเนาะ พี่น้องเอ้ยไปพุ่นละไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
อ่าลมกันหนาวได้เนาะทางบ่บุญพี่น้องเอ้ยเมาะมานำกันสองคนพี่น้องเอ้
เข้าห้องน้ำบ่นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อากาศก็ยังครึ้มๆแน่เนาะ
ย เมื่อวานนี้ยังแดดอยู่เด้
บ่ โอ้แดดอยู่ซะเนาะเออ
เออ <laughs> โอ้ย
ขออนุญาตขออนุญาตพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
มันลมแล้วก็ขี้ฝุ่นเนาะ
อืมขี้ฝุ่น
ในจะพัด แต่อัดตาได้สิอัดปากได้บัดนี้
อัดป่าชบมืออีกอย่างหน่อยเนาะ
สบมือ เพราะว่ามันมันลมเด้พี่น้องเอ้ยมันลมอีหลีใด
เอาผ้าห่มซะเนาะ
ผ้าห่มเนาะ
ผ้าห่มพื้นใหญ่ๆตุ้มเนาะ
โดย
<laughs> เด้อไปอาอาสบายดีทั้งน้องหล่าเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปซะ อ่า พี่น้องเอ้ย
อันน่ะ เอาไปมีไปยังเฮาเข้าไปเบิ่งหม่องที่ช่วงที่เช้าก่อนจังเทื่อมันจะแจงเครื่องของเด้
ลงกันเนาะ แต่คนไปเนาะ โดย
เนาะไปล่ะลงมาก่อนก็ได้
ไปซะไอ้นางไปลงมาก่อนก็ได้
อืม
ถึงเอาคนไปนำหลัง
อืมเดี๋ยวคนไปน้ำดังเดี๋ยวพูดคุยน้ำกันอีกเดี๋ยวจังอันนี้เนาะ อ่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์แน่พี่น้องเอ้ยเนาะทางแพทย์ทางหมอเพิ่นก็อ่าผลัดเวรกันอาจจะ
แม่น
บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะบ่ค่อยหลายปานใด
โดย เป็นไรเป็นไร
อ่า
อยู่แต่ว่ามันมีแน่หนาวหลายพี่น้องเอ้ย
โดย
มารอบนี้
อ่าเพิ่มเติมนะอากาศหนาวเนาะ อ่าความ อ่า อันนี้ก็นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ เอา ใส่มาแล้วบ่
อืม
อืม โดยเอาบัดนี้เนาะ เป็นจั่งใด
พี่น้องเอ้ย
อืมโดยโดย อืมเอาลงมาก่อนเด้อลงมาก่อน อืมใส่เป็นจั่งใด เว้าให้พี่ให้น้องฟังบ่เสียงฟังในบัดนี้อาการล่าสุด
โดย
หึ
เศร้าแล้วบ่
เป็นจั่งใดเด้อ
ยัง เขาเจาะมีแต่เขาว่าบ่มีหนอง
บ่มีหนอง
อืม
เจาะเลยบ่มีหนอง
มีแต่เลือดบ่
อืมเลือดกับน่องมันออกนำกัน
อ๋อปนเปื้อกันเนาะ
เอาง่ายสายเลือดอ่า
โดย
แกมกับ น้ำหนอง
โดยโดย
อืม
เออ แบบลงอยู่บ่
ยัง
หึ
ยังบ่ได้ลงให้เขาเขานั้นเตะจนปากของเขาบากแล้วเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเว้านำเฮานี่บัดนี้อันน่ะ
เจาะ
ทางทางแพทย์เพิ่นนี่ เพิ่นให้พักผ่อนก่อนบ่ตอนนี้นะ
อืมโดย
อืม
เขาพักเนาะ
โดยเพราะว่าบ่เสียงยังมาทันได้เห็นอันทางแพทย์เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เออเป็นคือเจ็บนั่นแท้เป็นอยู่ใด
ติ
เจ็บอยู่บ่เอ้ย อืม หนาวได้นี่เนาะ ผ้าห่มนี่ซื้อเอาบ่หรือว่านี่ได้นี่
ผ้าห่มนี่ตัดนี่เอา
หึ
ที่นี่
โดย
ติดนี่จ่ายเพิ่นน่ะบ่
โดย ยัง
อืมผืนนี่ได้อันนี้น่ะ
พื้นชั้นเช้า
แสนเช้า อืมเพราะว่าเพิ่งเอามาได้ผ้าห่มน่ะเอามาแล้ว
โดย
บ่เป็นหยังอันนี้ก็เอาไว้ตุ้มเลยเนาะเอามาอันน้ำลังกันซุมเจ้าเอาไว้ตุ้มนี่แหละ
โดย เพิ่นก็หนาวออกแต่เขาเจาะหนาวมันผ้าห่มนี่ชาด
อืม
ภาษาตุก
โดย
เอาสาดไปต้มอีก
วันนี้อันน่ะแผลนี่คือบีบออกเบิดนี่
เริ่มเริ่มมันเริ่มแปรหน่อยนึงอยู่บ่
โดยนะ
อันตาใช่ไหมแม่เต
เออ
มาเรียบโลกคือ
ใช่ไหมมาโดย
ตะบนนี่ ยังเลยเขาเขาบีบบีบมันยังคือ
มันบ่ได้แมบคือเก่าหั่น
หึ
เก่า
คือเก่าหั่นปีนขึ้น
เบ่งคือเก่า
อืม
แสดงว่านี่มัน แนวใดเนาะเราก็สิว่า
มันเป็นเนื้อโป่งงอกมาแล้วบ่เนาะ
ยันว่าเนื้อป่งบ่เนาะ
อืมทำ
เนาะ โดยสบายดีเด้อแม่เด้ออันว่าเพิ่นแข้งเพิ่นเป็น สิว่าจั่งใดล่ะขาเนี่ยนะเนาะ
อืม
ขามีแผลแล้วมันติดอักเสบแผลเรื้อรังน่ะมันหนัก
มัน
แต่มาซาน่ะมัน งานเช้ามาสองรอบแล้วมากะ อ่ารอบนี้น่าจะ เพิ่นชี้เลยรอบนั้นมีแต่กินยาซื่อๆเอ็กโกเบิ่งมารอบนี้เพิ่น ตรวจเบิ่งคักๆเลยบัดนี้ อืมแต่ว่าเบ่งคือเก่าเนาะ
โดย
แชร์หามามาเบิ่งอยู่หะมาเบิ่งอีกรอบหนึง ขออนุญาตแหน่เนาะ
เขาบ้างนะ
อืม
เจ็บ
ยังเป็นคือเก่าอยู่เนาะ
โดย
ยังเบ่งแสดงว่าน้ำนองเนี่ยจะบ่ค่อยมีปานใดนะนี่เนาะ
บ่มีน้องมีแต่แบบมันไอ
คล้ายๆว่า
มีแต่มันแข็งซื่อ
อ่ามันแข็งเนาะมันแข็งโตแบบว่า
กระดันแล้วเนาะ
กระดัน แต่ว่าก็แต่ว่าก็มีน้ำหนองเนาะมันยังมีเชื้ออยู่เด้ อืม นั่นแหละจ้ะพี่น้องมีแต่ว่าก็ อ่าเพิ่นบีบออกไปแล้วก็มีแต่ว่าขั้นตอนต่อไปให้เพิ่นเอายามาใส่
ๆโดย เท้าดอกเท้าในเช้า
แม่นบ่อันนั้นเนาะ
เช้าซักเท้าในเตียง
อืมยาแก้อักอ่ายาแก้อักเสบแล้วก็ยาอันที่อิหยังก็ตอนทั้งเอื้อเพิ่นบอกตอนนั้นน่ะ
แค่อักเสบกับต้านเชื้อบ่
ยาต้านเชื้อเนาะ หรือว่า ลองเบิ่งตัวนี้ก่อนนะพี่น้องเอ้ยจักคืนสองคืนถ้าว่าอาการเราดีขึ้นตามลำดับก็จั่งว่าถือว่าถึกเนาะ
อืม
อืมเรามาขึ้นอยู่รับระดับขั้นตอนนี้ก่อนถ้าเราไป อัน ผ่าเลยก็มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เอาง่ายๆก็คือให้มันแบบลงก่อนนั่นแหละแล้วจั่งเอาไปเอ็กโกเบิ่งเนาะ ตามขั้นตอน
เบิ่งสองสามมื้อนี่แหละ
เออพังเบิ่งอาการอ่าหลังจากเพิ่นทางเอื้อยแพทย์เพิ่นบอกว่าหลังจากเราเพิ่นใช้ยาตัวนี้ถ้าว่าตัวนี้มันยุบลงไปก็จั่งไปเอ็กโกเบิ่งบัดนี้ว่าเกิดจากอ่าสาเหตุหยังอีกเทื่อหนึ่งนะตัวนี้ยังยังบ่รู้หรอกว่ามันเป็นเพราะอิหยัง หั้นนะ เออเพราะเราต้องเอาซีนอย่างเพิ่นฮ้องว่าซีนเนี่ยเนาะต้องไปตรวจอีก
แม่น
ถ้าว่าพบเจอเราเอ็กโกเห็นเอาซีนไปตรวจอยู่อยู่เวียงจันทน์
โดย
แต่จังรอผลตรวจแล้วจังว่า ว่ามันเกิดจากสาเหตุอิหยังนะพี่น้อง
แบบอันไอดูแต่กระทือ
อืมเนาะ เอาซะเนาะถือว่าประมาณนี้ได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับแพทย์กับหมอเพิ่นทั้งบ่เสียงแล้วก็ทั้งทีมงานเฮาก็ อ่ามีแต่ให้กำลังใจแน่เนาะให้คำแนะนำ อ่าบอกมีแต่ว่ามันนี่แหละมาเบิ่งกันก็ฮักแพงกัน อืม มีแต่ว่าให้เรานอนพักผ่อนก่อนเด้อเนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวไปเชียงจะพูดคุยทั้งเออแพทย์เพิ่นให้เพิ่น อ่าใช้ยาใช้หยังแล้วก็เดี๋ยวมีหยังเพิ่มเติมเดี๋ยวเพิ่นสิโทรหาบ่เชียงหรอกพี่น้องเอ้ย จังไดก็ อืม เราอยากเข้าอยู่บ่
มาจากดอยแก บ่อยาก
บ่อยากเนาะอืมดูอ่ะปกไว้รถจ้ะเอาปกเอาปกไว้รถ อืมเอาเนาะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็หายแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันอาการก็มีแต่ว่าอัน ทั้งเอื้อยเพิ่นให้นอนอยู่นี่บ่
โดย
อืมหรือว่าจังนั้นเอามีแต่อันไปเอาเครื่องเอาไว้ก่อนนะซะเนาะ
แม่น
ไปไปเอาเครื่องมาเนาะ อืม
ตามชื่อ
นอกพุ่นแหละไปไปช่วยกัน อ่าเด้อเนาะ หนาวพี่น้องเอ้ย อืม สั้นอะไรทั้งนี้ <laughs> เนาะ
โอ้
อืม ลมหนาว
ปวดพี่น้องเอ้ย
อืม ปึ๊บอืมอ่ะ อ่ะอันนี้ ถ้วยเด้อ ถ้วยกระบวงเด้อเด้อ
โดยโดย
ไม่ได้ไปล้างก่อนอันนี้กับข้าวกับน้ำเนี่ยบ่เสียงซื้อมาให้แล้วนี่เด้อ
โดย
แล้วก็น้ำ เนาะ นะ อันนี้ตอนเที่ยงก่อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้แหละเดี๋ยวตอนแรงเดี๋ยวบ่เสียงสิเข้ามาใหม่
โดย
เนาะไม่ได้ไปอยู่มีหยังกะ เออไม้กระเท้าเราเอาลงเลย เดี๋ยวเราสิถามหา เดี๋ยวทางนี้ก็มาเดี๋ยวเนาะ เอออ่ะสบายดีเด้ออันทั้งทั้งป้าเนาะ สบายดีป้าเฮาถ่ายคลิปเด้อ
เออเออสวัสดี
โดยได้ยังมานี่นะ
<laughs> มาเข้า
ทิปเข้าเนาะ
ฮบเมื่อนอน
โอ้
นอนน้ำน้อง
เออโอเคซะเนาะอยู่นำกันหลายคนจังอบอุ่น โดยโดยอัน เดี๋ยวบ่เชียงเอาอันนี้ก่อนซะพี่น้องเอ้ย ผู้ดีได้ทั้งน้องเพิ่นมาเด้ออันน่ะ
ผู้ได้รู้เฮานี่
เดี๋ยวเด้อ ลูกเจ้าบ่
โดย
โดยสบายดีจังล่ะ
โดยสบายดี
อันเจ้าสิกลับเมื่อพุ่นอีกอยู่บ่ตอนแลง
นอนอยู่นี่
นอน
เอาบ่ได้เมื่อยอีกบ่
แม่
เพราะว่า เพิ่นว่าจะกลับพุ่นเนี่ย เอาซะบ่เป็นหยังซั่นก็มื้ออื่นก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีหลายอยู่
โดย
บ่เชิงมีปลากระป๋องนะเดี๋ยวเอามื้อให้ทั้งน้องบิ๊กแล้วก็น้องๆเพิ่นไว้อยู่ไว้กินนะ
อ่า มื้ออื่นก็ได้
มื้ออื่นก็ได้เนาะ
ได้
เออโดยโดยเบิ่งซั่นอ่ะมาเอาปลากระป๋องก่อน อืม อยู่ไสล่ะบัดนั้นเราอยู่ฝั่งนั้น ปาดเนาะ อันนี้เข้านั่น ฮึบอึส เอาอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่าอยู่หลายมื้อเด้เนาะ บ่ต้องเปลืองค่ากับข้าวเด้ <laughs> เจ้าสิแบกช่อยข่อยบ่
เอามา
เฮ้ยโหมันหนักได้หลาย
หนัก
ป้าป้าบ่เป็นหยัง <laughs> แต่ว่าสิมอบให้เราเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันมันมืดเนาะ นะพอดีเลยเอาไว้ในนี่เลย ฮ่า อืม ใช้บาทนี่ อืมเอา อันนี้ ปลากระป๋องเด้อ
โดย
ปลากระป๋องโอ้ร้อยป่องบ่ได้อยู่นี่ เอาไว้ให้ชุมเจ้านี่แหละไว้อยู่ไว้กินระหว่าง อ่ารักษาพื้นตัวเรานี่แหละเด้อ
โดย
ใช้อายับเข้ามาใกล้ๆกันอยู่ฮะ
เอ้า
พี่ไปฟังนั่นนะเอ้ยเจ้าอืม อืมเอา
อ่า
<laughs> ปอ คือว่าคืนนี้นี่สิอยู่นำกันเบิดนี่เด้อนี่เนาะ
โดย
โดย
เออ คักกี่ได้ใช่แบบนี้เนาะบ่ต้องใช้ผ้าห่มเนาะใช่แบบนี้ <laughs>
มื้อนี้แหละมื้ออื่น
เออ
คันว่ามีเวียกมื้ออื่นเฮือมื้อวันจันทร์ได้แหละผู้หนึงมาเผาแม่
สลับกันเนาะ
โดย
สลับบุญเวียนกัน อ่าเพราะว่าก็ ทางนี้ก็เป็นป้าเนาะ อ่าทางนี้ทางเมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็แบบสลับกันเนาะ
โดย
อืม คนหนึ่งสองคนน่ะอยู่นำกันสองคนก็นั่นแหละแต่ว่ายามเวลานอนก็มานอนนำกันก็ได้ค่ะว่างนะ
โดย
อืม เอออันมีแต่วันถ้าว่ามื้ออื่นกลับก็มีแต่ว่าตัวนี้แหละเอาเมื่อให้ทางน้องบิ๊ก แล้วก็ทางน้องๆอะไรอยู่บ้านเด้ออ่าทางน้องใบ เพราะว่าจะให้มื้อมื้อคืนนี้รถมันมืดแน่ เอามื้อนี้แหละ ข้าวน้ำเด้อบ่เชียงซื้อมาให้แล้วพากันกินเด้อ
โดยโดย
อ่า
ใจหลาย
พากันกินเลยแล้วก็ เดี๋ยวช่วงเวลาตอนตอนแรกพุ่นแหละเดี๋ยวไปเชียงเขามาใหม่เนาะเขามาติดตามอาการใหม่เบิ่งว่าทางแพทย์เพิ่น อ่าใช้ยาน่ะก็สิถามทางเอื้อยเพิ่นนำอืมกินนี่ก็
ๆโดย
จิ้มเข้าไปนี่ก็โอ้เจ็บอยู่เด้เนาะ
หนักลงไป ชื่อชา
กินแล้วยัง
อืม
ไปชมวัดชราวเด้
อืม
มันเวียชื่อน่าก็
อืม
โดย
อ่ะอดเอาเด้อเอ้ยเด้อเดี๋ยวก็เช้าแหละ
โดย
เออ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
หนาว
<laughs> เอออากาศแน่หนาวแน่บัดนี้เนาะ
จันนมจากกวมก็มา
อืม
โพมสองซ้อนรถโพม
เป็นละ
เออ อันผ้าห่มเอามาจากผืน
នៅទៅវា
มีอีกอยู่บ่ ผ้าห่มนะ
สองผืน
สองผืน
ชุมเจ้าได้บัดนี้
ชุมเจ้าเด้
เด้เอามา
อื
มาแล้วพอแล้ว
ม โดยโดย เอาเอาซะ เดี๋ยวอันค่าผ้าห่มนี่เดี๋ยวไปเช็คอัน ร้านค้าเพิ่นอยู่ไสนี่น่ะ
นี่
ข้างหน้า
มองข้างหน้าบ่อ๋ออันเท่าไหร่นะเจ้าว่ากินนี่นะ
โดย ชั้นเช้า
แสนเช้าเดี๋ยวไปเช็คจะไปจะไปจ่ายให้ก็ได้เด้อ
โดย
อ่าว่าจะไปซื้อน้ำกินอยู่
ใจ
อ่าพอดีก็นี่ก็อันทั้งแพทย์เพิ่นมาแล้วกินนี่พี่น้องเพิ่นบ่เชียงพักเบรกไว้พอดี อ่าเพิ่นก็บอกคำแนะนำมาแล้วเนาะว่าสิรอใส่ยาตัวนี้แหละ แต่ว่า ได้จ่ายค่ายาตัวนี้ไปก่อนพี่น้องแสนสี่สิบพันกีบเนาะ ว่าบางเทื่ออันอยู่ห้องหมออยู่ไสก็แล้วแต่นะพี่น้องว่าถ้าขาดยาแบบในกรณีฉุกเฉินเพิ่นก็ต้องเอาเงินเฮาก่อนแบบว่าหมุนก่อนนะเนาะ บ่เชียงได้จ่ายเพิ่นไปก่อนแล้ว เอาซะเนาะมีแต่ว่าตามนั้นเด้อตอนแรงบ่เชียงเข้ามาใหม่ เนาะมีหยังเพิ่มเติมเบอร์โทรมีอยู่บ่ล่ะเบอร์โทรบ่เชียง
เอาไปเดี๋ยวบ่ได้ใส่เบอร์โทร
บ่ได้มีบ่
เด้อเขามีแต่ใส่เฟซ
มีแต่เฟซบ่
แม่น
อันเจ้าเล่นบ่แอปอยู่บ่
โอ้บ่ได้เล่นแอป
อ๋อ นี่นะจ๊ะ อ่าเนาะ อ่ะก็สินั่นดอกเพราะว่ามีทั้งบ่เชียงเอาเบอร์แพทย์หมอเพิ่นมาแล้วพี่น้อย อืม ฉะนั้นก็พิมพ์เข้าไปใน YouTube เด้อล่ะเด้อ แล้วก็พิมพ์เขาชื่อบ่เชียงแหละใน YouTube มาเด้อ
โดย
เป็นภาษาไทยในบ่เชียงสิหาเป็นเพื่อน อืม โดยๆเอาซะเนาะบ่เชียงออกไปหากินข้าวก่อนนะบัดนี้เด้อชุมเจ้าก็พากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็
โดย
อ่าเบิ่งดาวหั่นแหละตอนข้าวป้อนน้ำเรามีชิ้นแห้งแล้วก็มี อ่าหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะ อ่าดูเอาโอเคเด้อเด้อ
โดยเข้าใจละลาย
เออเนาะ อืมเอาเดี๋ยวก็เช้าเดี๋ยวก็หายแหละ ช่วงตอนเย็นเพื่อนเดี๋ยวเขาเข้ามาใหม่เด้อ
โดย
อืมอืมอืม อ่าบ่แม่นว่านั่นนั่นน่ะโทรนั่นก็คันกินฮอดลูกก็โทรเว้าในโทรศัพท์เด้อ
โดย
อีกสี่ห้ามื้อพุ่นใดเพิ่นสิได้เมื่อ อ่าเพิ่นบ่ให้เมื่อง่ายเด้ มันบ่ดีบ่เซาเนาะได้มาแหละบ่แม่นว่ามาล่ามมื้อสองมื้อโลดเมื่อก็เจ็บบ่นอดแนดอีกมันก็อีกคือเก่าเด้เนาะ ให้มันดีมันเซาแล้วก็เบิ่งติดตามอาการจนทางแพทย์เพิ่นว่า ไปโอเคแล้วเมื่อเจ้าบัดนี้ อืมมันก็ง่ายบัดนี้เนาะ อืม ไปเนาะบ่บุญเฮาบัดนี้หากินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
เลย ขอแล้วบัดเนาะ
กินข้าวกินน้ำเดินทางต่อ
โดยไปกินข้าวกินน้ำซะ
สาวสวัสดีครับ
โดย เว้าหลายกระซบกระแตกบัดนี้ท้องก็แห้งพี่น้องเอ้ย
มารอบนี้หนาวเนาะ
อ่ารอบนี้หนาว
หนาวแห้งเลยบาดนี้
อืมโดยโดย ฮะดูแลสุขภาพนำเนาะตอนค่ำกลางคืนกันอากาศมันหนาว
เอาขอบใจขอบใจ
ขอบใจเด้อสวัสดี
โดย อ่ะเนาะพบเจอกันตอนแรกเด้อสบายดีเนาะโดยโดยอ่ะพากันเบิ่งแยง
โดยขอบใจหลายๆพึ่งพาอาศัยน้องนี่แหละมาเว้านำท่านหมอ
โดย โดยอ่ามีหยังเพิ่มเติมเนี่ยเพราะว่าเฮาสิโทรหาทางเอื้อยเพิ่นดอกเด้อ
โดย
โดยโดยไปเนาะพี่น้องเอ้ยออกไปข้างนอกก่อน เนาะ มาโลด พ่ออีกเลยเบิ่งนี่เด้นี่เนาะ เพิ่นห้องหยังนี่
ตาช่าง
<laughs>
ซิงเนาะ
ชิงชิง
บ้านเฮาซิงไทยตาช่าง
อันนี้บนห้องชิงสร้างน้ำหนักเลยอันนี้เนาะ
เลย
อืม
ไหนเบิ่งหาเจ้าลองจักโลเจ้าน่ะ
บ่ บ่อยากเบิ่งในท้องก็แห้งอยู่ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่
บ่ ให้ข้อยเดาบ่ เจ้านี่ประมาณ หกสิบแปด
พอบ่ฮอด
ฮอดบ่
บ่ฮอดท้องเปปานนี้นะคันว่าท้องแน่นๆน่ะสิได้อยู่
หกสิบห้าเนาะ
อืมเนาะรุ่นน้ำกันอีกคืนนึง โอ้โหยังเนาะ
โอ้ตกใจเด้
โอ้
ขึ้นชิงบ่เดียวแตกปังแล้ว
ขึ้นชิงต่ำหมดดิ ล้มพี่น้องเลย หกสิบห้า
หกสิบห้าเป๊ะเลย
หกสิบห้า
ได้
เอาไปไม่ได้เอาไปว่าเขายังบ่ทันกินนั่นแหละเนาะ
บ่
เออเพราะว่ามันยังอันนั้นอยู่ใช้บังหาลองอยู่เจ้า
เบิ่งสั่นข่อยพี่น้องเอ้ย ฮึบ
ใช้
หกสิบห้า
โอ้ซูชิกันอันนี้เนาะ
สี่
ซูชิซ้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เอา
นักกระเป๋านักกะโลหนึ่งนะ
คันกิน กระเป๋ากับเกิบเนาะ
เอาเกือบโลโลครึ่ง
<laughs>
เลยไปซะเนาะเพิ่มนักได้บาดนี่
เอา จ้าเนาะ เดินทางหาเพิ่มได้บัดนี้น้ำหนักลดแห้งได้พี่น้องเอ้ย
นักต้นแห้งเลย
อ่าอยู่ห้องหมอเซโปน
หาเข้าทีมงานได้บาดนี่เนาะทีมงานจะคิวส่งได้แจ้ได้จะโทรหาซ้ำนี่
กินข้าวก่อนเนาะ อืม มีแต่ว่าบ่เชียง อ่าบ่เชียงสิอันน่ะสิออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอัปเดตเบิ่งแต่ละเคส คือเก่าบัดนี้เนาะถือว่าภารกิจนี้ก็เฮาชะลอไว้ก่อนช่วงตอนเย็นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพบเจอกันใหม่เนาะสำหรับทางแม่น้องสมใจพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เชียงกับทางบ่บุญก็สิออกไปหากินข้าวเนาะแล้วก็สิโทรหาทีมงานไปเบิ่งก่อนว่ามีไผแน่อ่าเครื่องแจกของเนาะก็ได้สิจับ บายซอยกันพี่น้องเอ้ยมันแล้วมันทั่วเนาะ อากาศก็เริ่มหนาว
เรื่องหางขาเนาะ
โดยเออนึกไปจ่ายนั่นก่อนเด้เนาะ
เอาไป
โอ้ ง่ายๆก่อนเจ้านะข่อยหนาวแท้นี่ <laughs> จ่ายค่าผ้าห่มเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยกิน <laughs> ลืม
ไปแล้วก็เนาะกี่เนาะ
อ่าคือว่าแสนเช้าว่าซั่น
เพิ่นออกออกมาแต่ห้องไอ้นี่ก็ฉุกเฉินนั่นเนาะดี
อืม
น้ำน้ำน้องยังมาแล้วก็ มาแล้วบ่มีผ้าห่มแล้วทางแพทย์
โดย
เอาสาดมาตุ้มแล้ว
เอาสาดมาตุ้ม หนาวเด้
เออ
ใช่
สบายดีเด้อ
ใช่เด้เนาะจ่ายค่าผ้าห่มก่อนค่าเสียหายก่อนเท่าไหร่เนาะนี่
เจ๊เต้ง ถ่ายรูป
อืม
ผ้าห่มที่ทั้งไอ้ทั้งสาวแพทย์เพิ่นมาเอา
ถ่ายรูป
โดย
ลูกแม่ลูกแม่
<laughs> เอาน้ำก่อนบ่มันบ่บุญ เอา
กินเอาบ่มีแล้วเนาะ
เอาโออิชิกันก็ได้อ่ะ อืมเอารถรถเข่าเด้อค่อย
เข้าบ่
รถเข่าสิอืม
มันรับบ่
เออ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ย่องลม
ใส่ผาป่า
อุ้ยมักพร้าวมันสิหล่นได้เบิ่งแน่ เนาะ เออเนาะ ใช้อันน่ะจ่ายค่าผ้าห่มเพิ่นอยู่ใช้น่ะบ่บุญถามให้แหน่
ส่งยัง
อืม
สองแสนแล้วบวกอันนี้สองหกก็สิบ
อ่ะ บวกกับน้ำน้ำเนาะ
หกพันนี่มึงเมาบ่
อืม โอ้เข้ามานี่เนี่ยคืออุ่นนี่เด้เนาะ
เก้าพันกับเขาห้าพัน
อืมพี่น้อง อ่าทางทีมงานเขาก็อ่าหลักๆเลยน่าจะอยู่บ้านอ่าวังคูในตอนนี้ เนาะ ก็มีเขตรับผิดชอบอยู่หลายพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้พี่น้องเนาะมีแต่ว่าก็ สิได้เดินทาง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่ออีกคือเก่า
โดย
อ่าพบเจอกันอยู่บ้านวังคูพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะสิเข้าไปพุ่นแหละ
แม่นไป ไปของเช้านี่บุญก็
อืม
อ่ายังบ่ได้เข้าไปฝากมาทางน้องสมใจเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะทางแม่สมใจแต่วันนี้เนาะอ่าทางบ่เชียงก็ยังบ่เคยเข้าบ่
แม่น เข้าไปอยู่แต่ว่าอ่าทางเคสของทางน้องนางและก็ทางน้องเพชรนี่บ่เชียงยังบ่ทันได้อัปเดตจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเคสที่บ่เชียงและก็ทางทีมงานได้ซื้อหน่อไม้ซอยเพิ่นรอบนั้นแหละ
โดย
เนาะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
เจ้าเรือนชานแบบแบบใดเนาะ
เฮือนซานหน้าแป้นเพิ่นเป็นอยู่กินกันจังใดเนาะเป็นอีกเคสหนึง
โดย
ถือว่าภารกิจนี้ก็ อ่าชะลอช่วงตอนเย็นบัดนี้พี่น้องเอ้ยพบเจอกันอีกเทื่อนึงเนาะทางแม่น้องสมใจ ขอบมุกขอบใจทางบ่บุญในหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมานำกันในรอบนี้ครับพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังเนาะ ช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเราก็ทีมงานก็หลายคนเนาะเราต้องแบ่งกันไปเนาะ
โดย
คือบ่เชียงมาผู้เดียวก็ต้องมาช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะช่วยกันไปพี่น้อง
แม่น เนาะอ่ะพึ่งพากันเนาะขอบมุกขอบใจละลายพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย โดย
ป้าสะเนาะเดินทางเฮาบันหากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ขอบุญขอบคุณอ่าทางแม่ใจดีเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยที่ได้มอบหมายทางบ่เสียงเนาะได้ดำเนินการพาทางแม่น้องสมใจมาอ่าอยู่ห้องหมอกลุ่มเมืองเซโปนนี่แหละพี่น้องติดตามอาการเบิ่งนํกันพี่น้องเอ้ย เนาะจังไดก็ขอให้แม่อยู่ทางต่างประเทศเนาะจะมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ ทำการทำงานเพียงเนาะธุรกิจในตอนนี้ก็ขอให้ราบให้รื่นให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย ตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะลมหนาวๆเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าจังไดก็ ผมให้พี่น้องเนาะเป็นห่วงดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องเนาะ เอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเด้อสบายดี